คุณน่ะนี่บ่เล่าวันนี้
นึกออกปะ
ครับ
คือคือแม่เป็นควายชลบุรี พ่อเป็นควายอุทัย
ตรงนี้ก็ได้
ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้
อ่ารอ
ได้บ้างเลย
ขาขาครับ
แม่แม่แม่เป็นควายอ่า ควายดอนก็ได้ถึงได้ดอนออกมา
อืม
ชื่อสามสีค่ะ
อันนี้ อายุกี่ปีแล้วครับเนี่ย
เจ็ดปีค่ะ
อายุเจ็ดปีแล้วนะครับ
มันมีกลิ่นไงของของเรา
ความสูงเท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้สูงประมาณนะคะร้อยหกสิบสอง
หมดยังครับนี่ น่าจะหมด
พอแล้วแหละเดี๋ยวเขาก็จะเจริญเติบโตไปทาง
ทาง
ลึกทางหนา
อ่า
มาตรงนี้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 มานี่มานี่ หนู
นี่นะครับน้องแก้วขวัญ
มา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 ตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้
คนละสายกับอะไรนะ
แก้วฟ้าคนละสายกันค่ะ
<laughs> แก้วเหมือนกัน <laughs>
เดี๋ยวอาบน้ำก่อน แป๊บเดียวอาบน้ำก่อน
มาครับมาดู
ได้
ไหมทอง
จุ๊บจุ๊บคุณเสร็จแล้วเข้าเข้า
เพชรอุดร
บรรลุจิบข้อจิบข้อ อ่า โอเค
แค่ไม่อยากเชื่อ
ชุด ไป
พูด
ควายนะครับควาย
ไป
ลอยสวย
อันนี้ฟันน้ำนมนะครับ
ตาโล่ ตาโล่วัยรุ่นฟันน้ำนม
นี่ทีมงานฟันน้ำนม
อันนี้ยัง
รถจะรถเสียงเหยียบขากัน เดินเดิน
พ่อตัวไม่มาตัวขี่แล้ว โชคโชคโชค โชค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  จ้าพัดแก้วเชียว
สายเพชรอุดรที่เราบอกว่าทำไมต้องเก็บพวกนี้ไว้ นี่คือ แม่ควายในอนาคตมาต่อไปมันจะใหญ่ขนาดืนี้
อ ม
ถ้าเราบีดบีดแม่ควายอย่างเงี้ยได้ทุกตัวเนี่ยคุณ คุณ ถูกรางวัลที่หนึ่งทุกงวดผมพูดแค่นั้น นะ นี่อ่ะนี่มันลูกควายอยู่นะ มันไม่ใช่แม่ควายดูเขามันออกเขาไม่ได้เล็กเล็กกระเปียกเดียวแต่ตัวมันใหญ่ไง ตัวมันใหญ่ด้วยพันธุกรรมของเขานี่เราถึงอยากเก็บพันธุกรรมตัวนี้ไว้ นะพี่ดาวอย่างเงี้ยสองปีกับสี่เดือน แต่ใหญ่แม่งยังเอาพ่อพันธุ์ใหญ่เลยคนมาขอผสม
อ้อเห็น
เยอะแยะเราบอกว่าเดี๋ยวมันยังเด็กอยู่เลยมันมันยังมันยังผสม ได้บ้างไม่ได้มั่งอยู่เรายังยังยังเด็กอยู่ให้เขาโตอีกนิดนึงก่อนปกติควายโดยทั่วไปคือฟันร่วงแล้วเราถึงจะเริ่มให้เปิดผสมก็คือ
ครับ อืมอันนี้ชื่อ
อันนี้ชื่ออะไร
ตัวนี้เหรอคะชื่อเดือนดาราค่ะ
อายุกี่ปีแล้วครับ
ตัวนี้สองปีหนึ่งเดือน
เอ่อเขาเป็นสายไหน
สายเพชรอุดรค่ะ
อันนี้
บวกกับอุทัย แม่เขาคือแม่เพชรน้ำหนึ่งพ่อคือภูพยาค่ะ
สายเพชรอุดรนะครับตัวนี้
ใช่ค่ะ
ความสูงเท่าไหร่แล้วครับตัวนี้
ตอนนี้ข้างหลังนะคะร้อยสี่สิบแปดข้างหน้าร้อยสี่สิบหกค่ะ
ยำ
หรือเราจะวัดกันไหมสดๆเลยไหม
อ๋อไม่ต้อง
รัดก็ได้
แบบลักษณะเมื่อกี้เนี่ยคือว่าเลี้ยงธรรมชาติดีที่สุดแล้วก็
อืม
เสริมให้เขาบ้างนิดหน่อยที่นี่ก็จะเสริมเป็นพวกแบบวิตามินอย่างที่อย่างที่เห็นกล้วยที่ผมบอกก็เหมือนกันเขาเขาได้เขาได้กินสมบูรณ์
ครับครับ
น้องหัวหวง
เขาก็จะเติบโตของเขาเองนะแล้วก็ให้
อืม
เพื่อน
ให้เขา
มินมิน
ใกล้เคียงธรรมชาติที่เขาอยู่ก็หมายว่าเนี่ยตอนเช้าเขาจะได้ลงน้ำขึ้นมาอาบน้ำตอนเย็นก็ได้ลงน้ำเล่นน้ำก็ขึ้นมาอาบน้ำอย่าง
เสริมแพง
ครับ
เงี้ยครับ
โกล่าแห้งเข้าไปหน่อย
อ่าแล้วก็จะใส่เราก็จะให้กินแตงกวาแห้งเยอะหน่อย
ไปเข้ามาหน่อย
ถ้าถ้าถ้าเป็นพ่อพันธุ์นะมันจะได้กินแตงกวาแห้งเยอะหน่อยถ้าตัวอื่นก็ให้กินนิดหน่อยไงแต่ถ้าเป็นพ่อพันธุ์ก็ได้กินประมาณครึ่งก้อนเลยต่อวันเราก็ให้เขากินให้เขากินเลย
ให้มันมันเป็นระบบของมันเนาะ
ใช่ครับซึ่งมันพวกนี้คืออาหารเขาอยู่แล้ว
มัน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 สร้างมันเองเนาะ
แต่โดยธรรมชาติแล้ว แต่โดยคือเราเราเลี้ยงโดยทั่วไปเราหายากครับพวกอาหารพวกนี้เราก็เลยเราก็เลยให้เขากินแต่ธรรมชาติมันไม่พอที่จะกินถ้าเป็นพ่อพันธุ์นะครับตอนนี้ ไม่ได้ไม่ได้มีพิเศษอะไรเลย เสริมวิตามิน พวกนี้มันใหญ่ด้วยโครงสร้างพันธุกรรมไม่เป็นไรหนูไม่เป็นไรเขาจะไอ้นี่เฉยคือไม่ได้เขาจะอยาก
เขาอยากเล่นด้วย
คัดยังนะครับเนี่ย
น้ำมันมะกอก
โอ้น้ำมันมะกอก อืม นี่ก็ ทำความสะอาด ขัดทุกตัวเลยเหรอครับนี่
บ่จ้า แต่ตัวนี่นะก็ตัวเดียวในบ้าน
คือกล้ามเนื้อ แต่ด้วยตัวเขาใหญ่ตัวเขาใหญ่อยู่แล้วไงมันก็เลยโอ้โหมันมันเลยรีบเติบโตเร็ว
อืม
อ่าอันนี้ดาวสยามสุดหล่อดาวสยาม
เข้าไปจับถ่ายรูปเลย
เป็นควายที่หล่อ
ถ่ายรูปได้
คือเป็นควายที่ จับเลย เขามีโอกาสต้องถ่ายรูปเขาไว้เชื่อผมเชื่อผม
ครับ
ต้องถ่ายรูปเขาไว้เลย แล้วก็สมอ่ะก็สมก็สมตาม
เอาเอาโทรศัพท์มายืมหน่อยค่ะลูกอ่ะ
ก็สมตามตามราคาที่เขาเสนอผมมาแหละ
กำลังยืนหรอพี่ดาว พี่ดาว โอเคเอารอ
แม่ก็โทรมา ตอนนี้ก็จะมีดาวฟอนชัดเจนนี่ควายไทยนี่ลูกลูกแก้วขวัญอยู่เลย ตัวตัวนู้นก็ลูกแก้วขวัญเดี๋ยวเดี๋ยวต้องอธิบายทีละตัวมาเราจะรู้ว่าแต่ละตัวจะมีดียังไง
อืมทำไมหล่อจังเลย
อ่าแป๊บหนึ่ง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 นิ่งๆก่อนนิ่งๆก่อน
ขาหลังขาหลังขาหลัง
ยกขึ้นสิลูกเออยกขึ้นเนี่ย
แป๊บเดียวหลบอ่าต้องยกเขาไว้ พอยกปุ๊บเขาจะหยุด ถ้าเรากดกดหน้าเขาลงเขาก็เหมือนจะเขาจะเดินเนี่ย นั่นมันเป็นเรื่องปกติต้องต้องยกหน้าขึ้นนิดนึงยกหน้าแล้วแล้วดันถอยหลังเขาจะเขาจะตีอ่าพอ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 
พี่ดาว โอเคโอเค
โอเค
ขานี่ขาข้างนี้โอเควางครับ
อ่านี่มันมัน
อือหือ